ด่วนรีบมาทำตอนนี้เลยค่ะ สอนรับกับ Valkyrie สีดำอันนี้บอกเลยว่า เฮ้ย มันคล้ายๆกับของที่ Roblox สร้างเลยนะคะทุกคน แต่ของชิ้นนี้นะคะ แจกเพียงแค่ 1,000 ชิ้นเท่านั้น และของก็ลดช้ามากๆ เพราะไอ้หลังยังไม่รู้ เข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะ พี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมนะคะ เราไปดูกัน ซึ่งการที่น้องๆนะคะ จะได้ของจากแบบนี้เนี่ยน้องๆจะต้องยืนให้ครบเวลา แล้วน้องๆจะได้โบนัส point นะคะ จนเวลาหมดเนี่ยได้มา 100 point ค่ะ ซึ่งแบบนี้หากมีคนออกเนี่ยเวลาจะถูก reset กลับไปใหม่นะคะน้องๆแต่พี่แป้งเข้ามาก็เวลานี้แล้วเลยไม่รู้ว่าเวลาจริง ๆ ของเขาเนี่ยมันคือเวลาอะไร ซึ่งเดี๋ยวเราไปดู quest กันค่ะว่าการที่น้องจะได้ของฟรีชิ้นนี้เนี่ยน้องๆจะต้องใช้ point เท่าไหร่ ซึ่งน้องๆนะคะจะต้องใช้ point ทั้งหมด 999 point นั่นเองนะ ซึ่ง point เนี่ยน้องๆสามารถเช็คได้ด้านขวานะคะ ว่าน้องๆเนี่ยมี point ทั้งหมดเท่าไหร่แล้ว ให้น้องๆนะคะ กด tab ได้เลย ซึ่งบอกเลยนะคะว่ามันอาจจะยากตรงที่ว่าสมมติถ้าใครอยากออกเกมเนี่ยก็จะถูก reset เวลานะคะ รีบมาทำตอนนี้เลย